ดีครับพบกับช่อง พลาย ทองคูณนะครับผม วันนี้เรามาครับผม พาครอบครัวพลาย ทองคูณมาอาบน้ำครับ ต่อคิวนะครับผม ต่อคิวอาบน้ำนะครับ นี่เอาเครื่องอัดฉีดเข้ามาฉีดช้างครับ ฉีดเอาดินแดงออกนะครับผม พอไปเข้าป่าบ่อยนะครับ นี่ลาป้าแพรก่อนนะครับผม คุณพ่อล้างป้าแพรก่อนนะครับคอยไปล้างแม่เราแล้วก็ดอกทองคูณนะครับผม พาเขาเล่นน้ำนะครับผม อากาศร้อนๆนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับเพราะว่าพายุจะเข้านะครับผมก็เลยอากาศร้อนนะครับผม นะครับ โอ้ป้าแพรนี่หันหน้าใส่อย่างเดียวเลยครับ ไม่กล้าหันตัวใส่นะครับผม นี่แข่งนะครับมันจะสนุกสนุกนะครับผม ชอบนะครับ หมดละหมดละไปแล้วครับ ขอเล่นน้ำนะครับผมแบบสบายสบายนะครับ คุณรออาบน้ำครับนะ นี่ อ๋อ อากาศเย็นๆอากาศร้อนๆนะครับมาเล่นน้ำนะครับผม สนุกมากนะครับ ทำความสะอาดนะครับ โอ้แมวรักนี้ อยากเล่นมากเลยแมวรักนี้ครับ ครับผมโอ้โห เห็นแต่อัดฉีดรถนั้นนี่มาอัดฉีดช้างนะครับผมสุดยอดมากครับ เพราะว่าทำแบบนี้ประหยัดน้ำกว่านะครับผม จะไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับ เราก็ทำให้ช้างตัวดำขึ้นนะครับผม จะไม่เปลืองน้ำนะครับ อาบทีละตัวนะครับผมต่อคิวครับต่อคิว ครับผมโอ้โหรอต่อคิวกันนะครับผม ทองคูณนะครับ ทองคูณน่าจะเป็นคิวสุดท้ายนะครับ เพราะต้องเล่นนานๆนะครับทองคูณ สุดรอนะครับ ทองคูณ ต่อคิวต่อคิวทองคูณ ทองคูณเนี่ยที่หลังต้องหนักกว่าครับต้องเล่นนานๆนะครับทองคูณ ดูครับรอดูนะครับว่าทองคูณ เจอเครื่องอัดฉีดจะวิ่งหนีหรือจะเล่นนะครับผม นี่คุณพ่อกำลัง อาบน้ำฉีดน้ำนะครับก็แพ้ก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อคิวแม่นอรักนะครับ เพราะทองคูณไม่ค่อยเปื้อนนะครับผมต้องเล่นหลังนะครับ คุณพ่อไปเอาดินมาให้เล่นนะครับนี่ ดิน ไปขนดินมานะครับ อ๋อผม นะครับ โอ้โห เราไป ดูนะครับผม ก็เปลี่ยนตัวนะครับผมเอาผ้าแพรไปผูกครับเอาแม่รัดมาอาบน้ำนะครับผม ครับผม โอ้ครับมาแล้วครับผม สองแม่ลูกมาแล้วครับ พาทองคูณกับแม่เราล้างมาเล่นนะครับโอ้สบายมากเลยครับ ทองคูณนี่น่าจะสนุกนะครับผม มาเล่นกับแม่นะครับวันนี้ โอ้ โหทองคูณ มาเล่นนากับแม่ของคนนะครับดูแม่เล่นเต็มที่เลยลูกไม่เล่นครับลูก เดินนะครับผม นะครับ แม่ทูดีนะครับผม ทองคูณวิ่งหนีเครื่องครับผมเครื่องฉีดครับ เดินไปหาพ่อแล้วครับ โอ้ใส่แม่รักจะชอบนะครับชอบเครื่องอัดฉีดนะครับผม ครับผม สงสัยแม่รักจะชอบนะครับ ทองคูณไปเล่นแล้วทองคูณไปเล่นแล้ว ตอนแรกทองคูณกลัวนะครับแต่ไปมาทองคูณไม่กลัวทองคูณชอบเล่นนะครับผม โอ้ นะครับดูครับ โอ้ทองคูณถูแล้วครับดูครับ โอ้โหถูแล้วครับ โอ้โหแม่กับลูกเล่นน้ำด้วยกันครับผมน่ารักภาพที่น่ารักมากนะครับผม เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับผม ทองคูณไปกินน้ำในถังนะครับ นำน้ำลงนะครับ โอ้โหทองคูณไปไหนเนี่ยทองคูณเนี่ยทองคูณ นั่งกับแม่สบายใจนะครับผมทองคูณ โอ้โห ถูแล้วครับถูอ่างน้ำนะครับ ใจเย็น โอ้โหถูอย่างเมามันแล้วครับแม่เราแล้วครับ ทองคูณทำไมไม่เล่นเลยครับทองคูณ
บ่แตกบ่ขอโทษบ่ขอบ่ยก
เดี๋ยวมานะครับแม่กับลูกครับผม โอ้ ทองคูณสุดหล่อนะครับ เล่นน้ำเนาะ อากาศร้อนนะมันอากาศร้อนๆนะพาทองคูณแม่รักกับป้าแพรมาเล่นน้ำนะผมมาฉีด น้ำมาเล่นน้ำนะครับที่อ่างน้ำนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับของครอบครัวพลาย ทองคูณนะครับผม ดุดซ้ายดุดขวาทองคูณ ดุดหน้าดุดหลังครับ ป้าแพรก็ เข้าเรียบร้อยครับเข้าหลักช้างเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่สองแม่ลูกนะครับผมเล่นน้ำด้วยกันนะครับ ผม โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ ครับผมก็วันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศน่ารักน่ารักให้ FC ทุกๆคนนะครับผม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามครับผมช่อง พลาย ทองคูณนะผมคลิปหน้าเป็นอะไรเราติดตามผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ